เนี่ย เขาเรียกว่ามืดมาอ่ะสว่างมาแล้วก็มืดไปก็คือเกิดชาติหน้าต่อไปไม่มีทางรวย นะ เนี่ยก็เรียกว่าคนสว่างมาแล้วก็มืดไป ส่วนคนที่มืดมาแล้วก็มืดไปก็คือ ชาติที่แล้วก็ไม่สร้างคุณงามความดีอะไรเลยเกิดมาชาตินี้ก็จนจนจนนะ จนแล้วในชาตินี้ก็ยังสร้างความชั่วเหมือนเดิม นะไม่สร้างคุณงามความดี เกิดไปชาติใหม่ก็จนเหมือนเดิมเนี่ยก็เรียกว่ามืดมาแล้วก็มืดไป ส่วนประการสุดท้ายเนี่ยก็เรียกว่ามืดมาและสว่างไปอันนี้อาจจะตรงกับหลายคนหลายท่าน นะ พราหมณ์เองก็เหมือนกัน แต่พราหมณ์เนี่ยเกิดมาในตระกูลที่ไม่ได้สูงศักดิ์ไม่ได้มีเงินมีทองมากมายเรียกว่าจนจนจนเลย นะก็เรียกว่าเป็นคนที่มืดมาเพราะว่าชาติที่แล้วเราเนี่ยได้ ไม่ได้หมั่นสร้างคุณงามความดีชาตินี้เราเลยเกิดมาจน นะแต่ถ้าหากว่าในชาตินี้เราได้หมั่นสร้างคุณงามความดีชาติหน้ารับรองได้ว่าเราร่ำรวยแน่นอน เนี่ยก็เรียกว่ามืดมาแล้วสว่างไป แต่ฉะนั้นแล้วคนเรามีสี่อย่างก็คือสว่างมาสว่างไป สว่างมามืดไป มืดมาสว่างไปแล้วก็มืดมาแล้วก็มืดไป ฉะนั้นเราจะเป็นอย่างไรก็เลือกเอาเอง ว่าเราจะเป็นคนที่มืดมาแล้วมืดไป หรือเราจะเป็นคนที่สว่างมาแล้วสว่างไปหรือจะเป็นคนที่ สว่างมาแล้วมืดไปหรือจะเป็นคนที่มืดมาแล้วก็มืดไป อันนี้ให้เลือกเอาว่าเราจะเป็นอย่างไหน แต่เราเหมือนที่ นะ สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายกอดีตพระสังฆราชองค์ที่สิบเก้าที่ท่านสถิตอยู่ที่วัดบวรนิเวศวิหารเนี่ยท่านได้บอกเอาไว้ว่าได้สอนเอาไว้ว่าชีวิตของเราเนี่ยน้อยนัก แต่สำคัญนัก นะ ชีวิตเราน้อยนักแต่สำคัญนักหมายความว่าอย่างไรท่านทั้งหลาย ชีวิตเราเนี่ยแป๊บเดียวเองไม่เชื่อถามยายๆเนี่ย ยายอายุแปดสิบและยายว่ามันไวไหมล่ะ แป๊บเดียวเองแก่แล้วแป๊บเดียวเองหัวงอกแล้วแป๊บเดียวเองหนังเหี่ยวแล้วแป๊บเดียวก็หนังหลังงุ้มแล้ว นะ แป๊บเดียวเท่านั้นเองเหมือนมันผ่านมาไวๆเหมือนเมื่อวานเพิ่งจะผ่านมา มามองกระจกอีกครั้งก็แก่ได้แล้วเนี่ยเขาบอกว่าคนเราเนี่ยชีวิตเราเนี่ยมันน้อยนัก แต่มันสำคัญนักสำคัญตรงที่ว่า ชาติหน้าจะเป็นอย่างไรจะไปสูงไปต่ำจะไปดีไปร้ายเนี่ยเลือกได้ในชีวิตนี้เท่านั้นนะ ถ้าเราตายไปเราแก้ตัวไม่ทันแล้ว นะ ถ้าเราไม่สร้างคุณงามความดีอะไรไว้เลย ก็มีอคติเป็นที่ไปมีนรกภูมิเป็นที่ไป ฉะนั้นนรกสวรรค์ไม่ได้มีไว้หลอกเด็ก แต่เป็นเรื่องจริงที่มีในพระไตรปิฎก แต่เป็นคำพูดของพระพุทธเจ้า ท่านได้เล่า ว่านรกเนี่ยเป็นอย่างไร นะมีแต่ความทุกข์มีแต่ความทรมาน นะ ฉะนั้นแล้วนรก